เด้อครับ บาดนี้สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ แซ่บๆ ครับผม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หลังจากนั้นครับ เราก็เอามาคั่วใส่หน่อไม้ส้มครับ นี่หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองครับเพื่อนครับ ตำบักพริก ใส่ตะไคร้ ใส่ใบบักกูดเนาะครับเนาะ เราก็จะคั่วใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ครับ ครับ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ นี่ก็ปรุงอีสานบ้านเฮาก็บ่ได้มีหยังมากมายครับ ปลาร้าเนาะครับเนาะ ปลาแดกครับ วัตถุดิบหลักขาดบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ แล้วก็ผงนัวครับ บ่ได้เฮ็ดยากครับ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ้านๆ ครับผม แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ ครับผม ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวเนาะครับเนาะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำครับเพื่อนครับ เติมน้ำเลย อุไว้ครับ อุไว้ อุไว้ อุจุ อุจุ นี่ครับผม เติมน้ำลงไปแล้วก็ถ่าให้มันเดือดครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ก่อนที่เราจะใส่ผักนางตู ผักอีตู่นะครับเนาะ <laughs> นี่ พร้อมเสิร์ฟครับอันนี้ครับ เมื่อกี้นี่มันยังทรงแห้งๆ อยู่ เติมน้ำเข้าไปอีกครับเพื่อนๆ ครับ แกงหน่อไม้ส้ม เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะบ่ใส่อันปลาร้าเนาะครับเนาะ อันนี้สูตรใส่ปลาร้าครับ ขาดบ่ได้แม่นน้ำปลาร้า เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ครับ อาหารอีสานบ้านเฮากะจั่งซี้แหละครับ ง่ายๆ ครับผม นี่ครับ หน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้ เฮ็ดเองใช่ไหมครับนี่ครับ สดน้ำ กลมกล่อม สุดยอดเลยครับผม ใส่ไก่